ถือว่าเป็นการกลับมาครับในรอบหลายเดือนครับกับข่าว Roblox ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวอัปเดตเยอะมาก ซึ่งในวันนี้ครับผมจะมารวมข่าวนะที่ Roblox อัปเดตครับในช่วงที่ผ่านมาครับ ตั้งแต่เกม One Piece ลิขสิทธิ์แท้ครับใน Roblox แล้วก็เรื่องของเกมครับของ Mr.Beast ที่อยู่ใน Roblox และการขายเกม Roblox ครับด้วยเงินจริงครับ ที่คุณเนี่ยสามารถซื้อได้ ซึ่งมันจะเป็นยังไงครับกับอัปเดตเหล่านี้ ในคลิปวันนี้ครับผมจะมาพูดอัปเดตข่าวสารของ Roblox ให้ฟังนะ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้ครับ เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook BadForm ด้วยนะครับ แล้วก็มาแวะพูดคุยนะ ในกลุ่ม Discord badform ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะ มาพูดถึงเรื่องแรกในวันนี้ครับกับเกม One Piece คือจริงๆต้องพูดว่าเป็นเกมที่สองนะของ One Piece ครับ ที่อยู่ใน Roblox แต่ว่าถ้าพูดในทางทฤษฎีนะ นี่เป็น One Piece ฉบับอนิเมะนะครับลิขสิทธิ์แท้เกมแรกครับใน Roblox ครับ ซึ่งเกมนี้ครับมีชื่อว่า One Piece Grand Arena เพิ่งปล่อยมาครับเมื่อไม่กี่วันก่อนครับในเดือนนี้เลย ซึ่งเกมนี้ครับสร้างโดยทีมอย่าง Geek Out เค เค ครับ แล้วก็ทีม Bandai Namco ที่สานฝันได้หลายคนเป็นจริงครับกับเกม One Piece ลิขสิทธิ์แท้ที่อยู่ใน Roblox จริงๆนะครับ ซึ่งเกมเนี้ยมันพิเศษอยู่ข้อหนึ่งคือมันจะมีแท็กขึ้นนะว่าเป็นเกมที่ได้รับอนุญาตนะครับในการสร้างด้วย ซึ่งเป็นเกมแรกใน Roblox ครับที่มีแท็กนี้ติดมานะ คือเกมลิขสิทธิ์ใน Roblox ตอนนี้มีเยอะมาก แต่ว่าเกมนี้ครับเป็นเกมแรกที่มีข้อความนี้ขึ้นมานะ ซึ่งนอกจากตัวของเกมที่มาใน Roblox นะครับ ยังมีไอเทม ยู จี ซี ด้วยที่ขาย ซึ่งมันก็เป็นไอเทมที่โดยส่วนมากครับ เป็นภาษาญี่ปุ่น ใครที่หาไม่เจอก็แนะนำว่าหาในกลุ่มเกมนี้ได้นะครับ เกมนี้มันเป็นเกมแนวต่อสู้แบบ พี วี พี ซึ่งอันนี้ใครที่ชื่นชอบก็น่าจะชอบมากครับ แต่ใครที่ไม่ชอบก็อาจจะไม่ชอบเลยนะ ต้องดูกระแสของเกมนี้ต่อไปครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีคนพูดถึงเรื่องของลิขสิทธิ์ Roblox กันเยอะมาก ซึ่งเกมเนี้ยจะเป็นตัวที่แสดงให้เห็นนะว่าลิขสิทธิ์แท้ในเกม Roblox เนี่ยมันจะมีคนชอบหรือเปล่านะครับ ต้องติดตามดูนะว่าเกมนี้ครับจะไปได้ไกลแค่ไหนนะจากทีม Geek Out ครับกับ Bandai Namco นะกับเกมอย่าง One Piece Grand Arena นะครับ มาที่หนึ่งเกมครับที่ต้องบอกว่าเป็นเกมจากยูทูบเบอร์ชื่อดัง ต้องใช้ว่าเป็นคนที่สองครับที่มาเยือนใน Roblox ครับ คนแรกคือมาร์คโรเบอร์ คนที่สองครับก็ไม่ใช่ใครไหนไกลครับกับ Mr.Beast ที่ต้องพูดว่าช่วงนี้โอ้โหมีกระแสพูดถึงเยอะมาก ซึ่งทาง Mr.Beast ครับมีการมาสร้างเกมใน Roblox ครับที่มีชื่อว่า Beast Game คือจะใช้ว่าสร้างโดยตรงก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่สร้างครับเพื่อโปรโมทรายการชื่อเดียวกันนะครับของ Prime Video ใครที่ติดตาม Prime Video ช่วงนี้จะเห็นได้ว่าทาง Prime Video ครับมีการบิวนะรายการใหม่ครับที่สร้างโดย Mr.Beast ครับ ซึ่งใครสนใจก็ไปดูกันได้ อันนี้คือเขาเนี่ยไม่ได้จ้างผมแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่ว่ามาพูดให้ฟังเฉยๆ เพราะว่ามันคล้องกันนะ ซึ่งเกมอย่าง Beast Game ครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นอีเวนต์ครับใน Roblox บางคนก็ลือไกลนะว่าเกมนี้ครับ อาจจะเป็นอีเวนต์คริสต์มาสของ Roblox ไปเลย ซึ่งอันนี้ผมก็หวังว่าไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าเป็นเกมนึงที่คือมันก็อาจจะดีแหละ แต่ผมไม่ได้หวังให้เกมนี้เป็นเกมอีเวนต์คริสต์มาสนะกับ Beast Game นะครับ ซึ่งณตอนนี้ครับเกมยังไม่เปิดนะครับ โดยเกมนี้ครับจะเปิดนะวันเดียวกับที่ฉายครับ Beast Game ตอนแรก ก็คือวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกมเปิดแล้วนะครับ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ ส่วนของฟรียังไม่ชัวร์ว่าจะแจกไหม คือมันมีของหลุดออกมานะครับ ประมาณ สามสี่ ชิ้น แต่ว่ายังไม่ยืนยันนะครับว่าจะมีไอเทมไหนบ้างที่แจกฟรี เพราะว่าไอเทมส่วนใหญ่ครับทำโดยชื่อ Roblox ครับ ซึ่งโอกาสแจกฟรีเนี่ยมัน ห้าสิบห้าสิบ อาจจะเป็นของ gift card ก็ได้ ต้องติดตามดูครับต่อไปครับกับ Beast Game นะใน Roblox ครับ มาที่ข่าวสุดท้ายในวันนี้ครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่คนเข้าใจผิดกันเยอะมากพอสมควร กับอัปเดตของการที่ Roblox เนี่ยสามารถสร้างเกมครับแล้วขายครับเป็นเงินจริงได้ ผมย้ำนะว่าสร้างเกมแล้วขายเป็นเงินจริง ไม่ใช่บังคับนะครับเป็นเงินจริงทุกเกม คือมันมีช่องหลายช่องครับทำข่าวเรื่องนี้กัน แต่บางช่องเนี่ยทำปกแบบคือเข้าใจผิดอ่ะ เออ คือเขาก็ไม่ได้จงใจเข้าใจผิดหรอก เพียงแต่ว่าอยากหาภาพประกอบสวยๆมาใส่นะครับ เป็นเกมที่เห็นได้ชัด ซึ่งผมต้องย้ำนะว่าเกมใน Roblox ทุกเกมนะครับ ไม่ได้มีการปรับเป็นเสียราคาแต่อย่างใดนะ เพราะผมเชื่อว่าคนสร้างไม่น่าปรับแน่ๆ คือมันปรับได้นะครับ แต่เขาไม่ปรับกันหรอก มันบ้านะ ไม่งั้นเนี่ยฐานแฟนคลับหายหมด ซึ่งผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าทาง Roblox ล่าสุดเพิ่งปล่อยระบบนี้มาแล้วนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมด สาม ราคาด้วยกันที่คนสร้างเกมสามารถสร้างเกมขายได้นะครับใน Roblox ด้วยเงินจริงครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ สามร้อยสี่สิบ บาทไทย ถือว่าแพงอยู่นะครับ เป็นราคาพื้นฐานของเกมใน Steam ครับ ระดับปานกลางนะ อีกหนึ่งราคาครับก็คือ ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ กว่าบาทไทย อันเนี้ยแพงพอสมควรนะครับกับราคานี้ แล้วก็สุดท้ายครับคือราคา สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐครับ หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไทยครับ โอ้โห คือผมต้องพูดอย่างหนึ่งนะว่า ถึงฟีเจอร์เนี้ยมันจะฟังดูน่าสนใจนะ แต่ว่าโดยภาพรวมครับยังไม่เห็นภาพนะว่าจะมีคนสร้างเกมคนไหนครับกล้าสร้างเกมที่ขายครับราคาเนี่ยเกิน ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลขึ้น เพราะมันเป็นราคาเกมเกรด A อะครับที่เห็นได้ใน Steam ซึ่งผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่คงไม่ซื้อเกมใน Roblox กันนะครับ น่าซื้อเกมใน Steam มากกว่า แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูนะว่ามันจะมีเกมไหนบ้างนะครับที่กล้าขายราคาแบบนี้เนี่ย เราสร้างเกมสนุกมากเนี่ย อันนี้ต้องติดตามดู แต่ผมเชื่อว่าเกมที่ราคาขายประมาณนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ครับน่าจะไม่ใช่เกมออนไลน์ น่าจะเป็นเกมโซโล่มากกว่าเกมที่เล่นคนเดียว ซึ่งใน Roblox เนี่ยมันมีเกมแบบเนี้ยเยอะมาก ต้องดูนะว่าจะมีเกมไหนกล้าขายราคาแบบนี้บ้างนะครับ เออ อาจจะเป็นเกมดีก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับ เพราะเกมดีใน Roblox เนี่ยมันมีเยอะพอสมควร เพียงแต่ว่าคนสร้างเกมเขาไม่ค่อยขายแพงกันนะครับ จะขายถูกกันมากกว่า หรือไม่เปิดแล้วก็ไม่มีคนเล่นครับกับเกมดังกล่าวนะครับ ซึ่งฟีเจอร์นี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่มีโอกาสนะ จะโดนเอาออกด้วยนะครับในอนาคต เพราะมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะ ต้องติดตามดูต่อไปครับ แล้วนี่ก็คือข่าว Roblox ทั้งหมดในคลิปวันนี้ครับ คุณผู้ชมชื่นชอบขนาดไหนก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้นะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม